เวลานี้คิดว่า 70% ขึ้นมาแล้วค่ะค่ะ
70% แล้วเนาะถือว่าเราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เยอะขึ้นแล้ว
เยอะขึ้นค่ะ อ๋อดิฉันเหรอคะชื่อรสรินด้วงอิ่มค่ะ อายุ 71 ปีค่ะ ป่วยด้วยโรค ไขมันอุดตันเส้นเลือด นะคะก็เมื่อวันที่2 มกราคมก็เป็นอัมพฤกษ์ไปครึ่งตัวหนึ่งเลยนะคะก็เดินไม่ได้ แล้วก็ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย นะที่จริงสนใจกายภาพบำบัด แต่ก็ พอมาคุยกับคุณหมอจรก็ว่ามีการฝังเข็ม นะคะ โดยจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยไม่ค่อยเชื่อเรื่องการฝังเข็ม ก็แต่คุยกับหมอจรก็มีเหตุผลที่พูดให้ฟัง หมอจรก็อธิบายให้ฟังว่าการฝังเข็มจะช่วยได้แล้วก็ต้องทานยาจีน ก็เลยตัดสินใจว่าจะลองฝังเข็มดูอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่า ก็เป็นการฝังเข็มที่ไม่เหมือนกับที่เคยฝังเข็มที่อื่นมา มีความรู้สึกว่าหลังจากวันที่ฝังเข็มแล้วรุ่งขึ้นเนี่ยตัวเราเบา นะคะแล้วก็ทานยาจีนด้วย แล้วในเมื่อบอเข้ามาฝังเข็มแล้ว ก็สนใจเรื่องกายภาพบำบัดอยู่แล้วเพราะยังไงถ้าเราป่วยโรคนี้เราก็ต้องทำกายภาพบำบัด ก็เลย ถามเรื่องการทำกายภาพบำบัด นะคะ ก็พบคุณหมออุมาพรใช่ไหม ค่ะเพราะคุณหมอก็อธิบายให้ฟัง หลังจากที่เริ่มทำกายภาพบำบัดไปก็คุณหมอก็ใส่ใจดี ก็ดูแล ในรายละเอียดไม่เคยคิดเลยว่าการทำกายภาพบำบัดนี่มันจะมี อะไรล่ะรายละเอียดที่มันเยอะมากขนาดนี้ ก็ประทับใจคุณหมอก็เป็นคนใส่ใจด้วยเป็นคนละเอียดมาก <laughs> คุณหมออุมาพรนี่ละเอียดมาก ก็เป็นคนที่ใส่ใจในการจะทุกเรียกว่าทุกปลีกย่อย นะคะถึงบอกว่าโอ้โหกายภาพบำบัดนี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว นะคะแล้วก็ หลังจากนั้นก็เราก็เริ่มที่จะก้าวเดินได้เริ่มจะมีการฝึกเดินโดยไม่ใช้ไม้ นะก็ทำมาโดยตลอด แล้วก็คิดว่าคงต้องให้คุณหมอรักษาให้ ต่อเนื่องนะคะ ก็ เป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะ เวลานี้คิดว่า 70% ขึ้นมาแล้วค่ะค่ะ
70% แล้วเนาะถือว่าเราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เยอะขึ้นแล้ว
เยอะขึ้นค่ะ ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็มีความมั่นใจ ในการที่จะก้าวเดินเนี่ย จะมั่นใจกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่กล้ากลัวล้มเพราะเวลาล้มลงไปแล้วเวลาเราลุกเราลุกยากเพราะเราคนอ้วน ลุกยากมากเลย <laughs> นะคะ
ก็ วันนี้ก็เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณที่มาช่วยกันแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะให้คนที่รู้สึกว่าไม่รู้จะเข้ามาดีหรือว่าไม่เข้ามาดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
กายา Alternative Clinic ดูแลครบจบที่เดียว